ร้อน
เนี่ย
โอ้ นี่มืออาชีพจริงๆ
ขายวันหนึ่งเป็นร้อยๆ ฝักแล้วมั้งเนี่ยฮะ
เดี๋ยวดูซิมันเด้อ สุกบ่
จะสุกว่านั้นน่ะ
สุกแล้วมันหวานนะ
แกร้อนเร็วๆ รับแกหน่อย
ฮะ ร้อนไหม
ร้อนดิโถ เก่งมากเลยอะ
ร้อน
โอ้
ดู
กินแล้ว กินแล้วห้าม
เอาลูกเขาไปไหนหมดน่ะยาย
ลูกไปทำงานน่ะ
อ๋อ
งานอะไรล่ะ
งานที่
ไร่
ที่ไร่
โอ้
ตอนนี้ยายอายุกี่ปีแล้วอะ
อายุ 55 แล้ว
โอ้
อายุ 55 แล้ว
พี่ตะวันปีเดียว
โอ้ นี่ 54
มาเกียรติ
เนี่ย 54
54
แล้วเป็นไง
55 เขาแก่รู้
แก่ไหม
เขาแก่กะ
อันนี้แก่ไหม
ตัวนี้ตัวอยู่หนุ่มเขาแก่กะ
เขาแก่กว่า
โอ้
กะอยู่บนดอยนะฮะ ทำงาน
เนี่ย สุกยังเนี่ย ยาย
ทำไร่ทำสวน
คุณพี่ คุณพี่
สุกแล้ว
คุณพี่ได้
อยู่บนดอยอากาศดีอ่ะ
เออ แก่มาทั่ว
ไม่ คือเขาทำงาน เขาทำงานหนักค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยปลูกผัก
นี่ นี่ ฝั่งนี้สุกยัง
ไม่เหมือนข้าวโพดแถวข้างบ้านนะ
นี่ นี่ ตัวนี้ เออ สุกมา
ที่เขาปลูกทั้งปีเนาะผักเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็
ร้อน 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 ร้อน
ลูกเขาใหญ่โม่รู้
เดี๋ยวไปกะหล่ำบ้าง
มีลูกหลายคนนะ
อ๋อ มีลูกกี่คนน่ะ
นี่ นี่
แปดคน มีลูก
มีลูกแปดคนเหรอ
มีลูกแปดคน ลูกเลี้ยงคนเดียว ตัวใหญ่หมดแล้ว ไม่มีคนน้อยนะ
ตอนนี้เหลือคนเดียว เลี้ยง
ใหญ่โตหมดแล้ว ไม่มีคนน้อยแล้ว
เหลือสองสามคน
บ้านนี้ผัวมีเมียกี่คน
ฮะ เอาตัวนี้หน่อย
บ้านนี้มีเมียกี่คน
อันนี้สุกยังอ่ะ
ฮะ
มีเมียกี่คนบ้านเนี่ย
คนเดียวเขากะ
เออ
คนเดียว
มีคนเดียวเนาะ
เออ
นึกว่า
ไอ้บุญหลงนะ บุญหลงเนี่ยเอาหลายคนนะ
เออ พ่อหลวง
ใครละบุญหลงอ่ะ
พ่อหลวง พ่อหลวง
บุญหลงบ้านเฮากะ
พ่อหลวงมีเมียกี่คน
เขามี
ผู้ใหญ่บ้านเหรอ
เออ ผู้ใหญ่บ้านมา
โอ้
มีเมียกี่คน
เขามี
สี่
ห้าคน
ห้าคน
เวรกรรมกู
มีอีกคน
มีคนใหม่
ที่ห้าเนี่ยเขาหนีไปละ
อ๋อ
เออ เพราะเขาไม่ไหวใช่ไหม อยู่กันเยอะเกินเนี่ย
ไม่มีจะกินกัน
แล้วเอาอะไรเลี้ยงเขาอ่ะ เยอะแยะขนาดเนี้ย
ทำไร่ทำสวนกะ
ทำไร่ทำสวน
ก็ทำไร่ทำ
อ๋อ
ทำไร่ทำสวน
ผู้หญิงทำไร่ทำสวน
นี่กี่ละ
กี่ฝักแล้วน่ะ ฝักละ 15
5 บาท
เท่าไหร่ กี่บาท
เนี่ย 6 บาทไม่เอาหรอ
แถมไหม
ก็ได้ไหม
แถมดิ
ไม่ต้องแถมหรอก
คิดหนักเลย คิดหนักแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ
เท่าไหร่ยาย
เอา 5 บาทมันได้กะ